รหัสขอไข่ต่อเต่าเลขหนึ่ง ขอไข่ต่อเต่าเลขหนึ่งมีรสกุ้งกรอบกับรสปลาหมึกกรอบค่ะจริงๆหนูอยากแกะให้พี่ๆดูนะคะให้พี่ๆทานให้พี่ๆดูแต่ว่าหนูแกะไม่ได้ค่ะน้องส่งตัวอย่างมาแค่ชุดเดียวเดี๋ยวรอของรอบหน้านะคะหนูจะให้น้องส่งตัวอย่างมาเยอะๆแกะกินทุกวัน อร่อยแท้ๆข้าวตังของจังหวัดอุทัยรหัสขอไข่ต่อเต่าเลขหนึ่ง เท่ากับจำนวนถุงที่อยากรับประทานหนูรับประกันว่าอร่อยค่ะนะจะอร่อยแบบรสชาติถ้าเกิดพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่ยังไม่เคยลองของของฝากจังหวัดอุทัยจะรู้เลยว่าอุ้ยอร่อยแท้แล้วของหนูเนี่ยของข้าวใหม่ตลอดจะไม่มีเหม็นหืนเลยนะคะเพราะแฟนเพจหลายท่านจะกลัวอย่างเดียวคือเรื่องของ บางครั้งแฟนเพจก็บอกว่ามีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าหนูพี่เคยซื้อแล้วมันเหมือนหืนรอของอาจารย์เพราะอาจารย์ทอดใหม่แล้วอาจารย์ปล่อยเลยค่ะนะคะรหัสขอไข่ต่อเต่าเลขหนึ่งเท่ากับจำนวนที่อยากรับประทานนะคะพี่จ๋าขออนุญาตคละรสชาติอร่อยทั้งคู่ถ้า เอฟ เยอะจะคละไปปริมาณที่พอๆกันค่ะที่รักนะคะเพื่อให้พี่ๆเนี่ยได้ลองทั้งสองรสชาติเลยนะคะพี่จ๋านะคะต่อไปจะพี่พี่จ๋ากล้วยกวนกล้วยกวนนี่เป็นสาวเมืองกำแพงเพชรกล้วยกวนกะทิสดค่ะนะหนึ่งถุงร้อยแปดสิบกรัมสี่สิบห้าบาทไม่ขายให้สามสิบห้าบาทกล้วยกวนกะทิสดเป็นอะไรที่อร่อยมากค่ะนะขอใบที่กับจับเล็บคู่อาจารย์จ๋าขึ้นใบจับเล็บคู่ให้แฟนเพจหน่อยเนาะแป๊บนึงนะคะ รหัส กอไก่กอไก่เลขหนึ่งรหัสกอไก่กอไก่เลขหนึ่ง กอไก่กอไก่เลขหนึ่งปกติแล้วราคาถุงละสี่สิบห้าหนูไม่ขายหนูให้สามสิบห้าบาทถูกลงมาอีกสิบบาทค่ะพี่จ๋า นะถูกกว่าราคาค้าปลีกถูกกว่าราคาอะไรอย่างนี้อีกนะรหัสคือกอไก่กอไก่เลขหนึ่งกล้วยกวนกะทิสดโอ้โหอร่อย หอมกวนกล้วยน้ำตาลเกลือนะคะที่รักลองดูแล้วกล้วยน้ำตาลเกลือเนี่ยเวลาไปเจอกับกะทิสดอะแล้วมันดาด กวนแล้วมันก็ต้องดาดกับ ไฟที่มันขึ้นมาที่กระทะเนี่ย หอมลุ่มล่ำหนูเนี่ยเป็นคนไม่ชอบทานกล้วยเลย การที่หนูจะมาเป็นแม่ค้าที่ขายกล้วยได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้วยทอดกล้วยกวนกล้วยอบเนี่ยหนูต้องลองก่อนนะที่รักลองทีลองทีหนูลองเป็นแบบสามสิบห้าสิบยี่ห้ออย่างนี้เลยนะ หนูถึงจะเลือกมาให้แฟนเพจนะแฟนเพจไว้ใจหนูได้ เรื่องกินไว้ใจอาจารย์เคได้กอไก่กอไก่เลขหนึ่งค่ะต่อเลยนะจ๊ะต่อจ้ะต่อไปเป็นสาวอัมพวาบ้างละ กล้วย อาจารย์เหลือเท่าไหร่จ๊ะ อันนี้รหัสนี้เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือเหลือเท่าไหร่จ๊ะ
แป๊บแป๊บเหลืออยู่แค่หกร้อย
เหลือแค่หกร้อยอุ้ยจัดโปรโมชั่นไม่ได้
ไม่พอไม่พอ
ตอนแรกหนูจะจัดโปรโมชั่นให้ไม่ไม่ได้ค่ะจะแบบ ซื้อเท่าไหร่แถมเท่าไหร่อย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะที่รักค่ะเพราะว่าช่วงนี้กล้วยกล้วยมันมันมันหมดแล้วเดี๋ยวมันเติมไม่ได้นะคะ นะอันนี้แบรนด์ของหนูเองเลยค่ะนะคะ กล้วยเบรกแตกนะคะเป็นกล้วยหอม ทำกล้วยเบรกแตกอร่อยมากหนูอยากตัด
คิดดูสิ คิดดูสิหกร้อยพูดว่าเหลือน้อย
หกร้อยคือเหลือน้อยหนู <laughs> โอ้ยเข้าทีสี่ห้าพันกล่องเนาะหกร้อยบ่เรียกร้อยบ่เรียกน้อยเหลืออย่างเนาะ เหลือน้อยจัดโปรโมชั่นมาได้อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวแฟนเพจจะเสียใจกอไก่บอใบไม้เลขหนึ่งที่รัก เท่ากับจำนวนที่อยากรับประทานในถุงอัดไนโตรเจนเรียบร้อยกรอบหอมอร่อยไม่เหม็นหืนการันตีล้านเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญกล้วยเบรกแตกส่วนใหญ่พี่ๆทานกลัวค่ะกลัวเคี้ยวแล้วฟันกระเจิดกระเจิงนี่นะแผ่นเดียวบางเล็กแบบนี้แล้วทำจากกล้วยหอม หนูกินให้ดูเลยทีเดียว สามอัน อือหือ ได้ยินเสียงไหมจ๊ะ เป็นกล้วยที่สามารถลืมลูกลืมเผื่อลืมลูกลืมผัวได้เวลาตอนรับประทานเลยค่ะที่รัก ไม่อยากแบ่งใครเลยที่รัก รหัส กอไก่บอใบไม้เลขหนึ่ง อืออร่อยอร่อย บางกรอบอร่อย รสชาติเขาจะ กรอบ มัน หวานหวาน เค็มลังท้ายนิดๆกอไก่บอใบไม้เลขหนึ่ง แฟนเพจบอกว่า เวลาตอนทานเนี่ย ไม่เคยมัดถุงสักทีไงจันแค่แนะนำบอกกินไม่หมดมัดถุงนะที่รัก ไม่เคยมัดถุงหมดก่อนกอไก่บอใบไม้เลขหนึ่ง หนูหลงไหลหนูไปกินมา หนูไปกินมาหนูหลงไหลจนหนูต้องขอเขาตีแบรนด์น่ะเขามีแบรนด์เป็นของตัวเอง จริงๆเขาไม่ได้อยากตีแบรนด์ให้หนูอะ มีอย่างหนูอยากตีแบรนด์หนูอ้อนเจ้าของเขาอยู่ หนูไม่อยากเอาของเขามาขาย เพราะว่าหนูเป็นคนที่ขายราคาไม่ตรงร่องตรงรอย หนูกลัวแบรนด์เขาเสีย เสียราคา เราไม่ได้ราคาเขาเสียอะไรเงี้ยจ้ะ กอไก่บอใบไม้เลขหนึ่ง
ก็โอ้จะหมดครับ
กล้วยจะหมดเหรอ อร่อย กอไก่บอใบไม้เลขหนึ่ง หนูการันตีล้านเปอร์เซ็นต์เลย อือหือกินแล้วหยุดไม่ได้
ทำไมขายดีขนาดนี้
คุณสาวอ้อเออคุณพี่อ้อบอก F ไปสี่รหัสไม่ติดเลยพี่อ้อจ่าย F รหัสไหนไม่ติดจ๊ะ เอาอย่างนี้พี่อ้อ พี่อ้อพี่อ้อจ๋าเอารหัสนี้ก่อนเลยเอารหัสแจกฟรีก่อนเลย พี่จ๋า แป๊บนึงนะจ๊ะ
พี่อ้อพี่อ้ออาจจะต้องทักข้อความเพจให้นิดนึงครับบางทีข้อความเพจ
พี่พี่อ้อ
ส่งกลับไปหาไม่ได้
พี่อ้อแคปรูปค่ะ พี่อ้อแคปรูปแล้วทักน้องแอดมินหลังบ้านส่งรูปให้น้องแอดมินหลังบ้านหน่อยได้ไหมจ๊ะ แล้วกลับมา ซี เอฟ หนูรับประกันว่าติดแน่นอนค่ะ
ยอยักษ์เจ็ดเจ็ดครับศูนย์บาท
ยอยักษ์เจ็ดเจ็ดหรือแคปรูปก็ได้ค่ะ พี่พรน้ำทิพย์ขำนะคะ พี่ธัญรัตน์สวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูโชว์เลขธูปให้อีกรอบนึงนะคะ พี่ธัญรัตน์บอกว่า พี่อะไรนะพี่ธัญรัตน์บอกว่ามาสายนะคะไอ้มาสายค่ะอาจารย์ไม่เป็นไรแค่มาก็ดีใจพี่จิ๋วสวัสดีค่ะพี่จ๋า อ่ะ น้ำปลาร้าอุ้ยหนูลืมอ้าวน้ำปลาร้าต้องตวงพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวโทรถามโรงงานพรุ่งนี้ให้จ้ะพี่จ๋าว่าอุบิเหตุอะไรหรือเปล่าเพราะปกติเขาจะต้องมาส่งเมื่อวันพุธที่แล้วค่ะ อาจารย์แค่ชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ <laughs> แล้วแฟนเพจบอกอาจารย์ลืมชำระตังค์หรือเปล่าเนี่ยยุ่งอ่ะไม่ลืมจ้ะไม่ลืมนะคะกลัวมันจะมาไม่ถึงก็เลยต้องรีบชำระตังค์ก่อนนะคะ
ย้ำเก้าสองสองเลขน้องมะปางเลขอาจารย์ชัดคือเก้าเก้าศูนย์เลขอาจารย์เคคือหกห้าสามนะครับนะ
จ้ะ ทันไหมจ๊ะ ทันไหม ทันต่อไปค่ะ หนูจะปล่อยให้ที่นี่ห้าสิบองค์อย่างละห้าสิบองค์เท่านั้นอาจารย์ดูให้หนูหน่อยจ้ะ
ไหน
อันนี้จวเก้าค่ะ
โชว์โชว์
อันนี้อันนี้
จอสองเก้าเก้า
ค่ะ สองแบบนี้จริงๆหนูขายในเพจปลีกราคาสูงมากๆเลยอ่ะเริ่มจากองค์พระศิวลีก่อนก็ได้จ้ะ
จอจานวอแหวนเลขเก้าครับ
องค์พระศิวลีรุ่นนี้เป็นรุ่นใหญ่
สองร้อยครับ
นะแกะกรอบเสมือนทองแท้เลยเสมือนทองแท้เลยนะคะนะคะ นะ ปกติหลายหลายร้อยมากๆแบบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอะไรเงี้ยเนี่ยหนูปล่อยพี่ๆสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่หนูขอจำกัดนะคะ หนูให้ห้าสิบองค์ค่ะ รหัสคือจอจานวอแหวนเลขเก้าลิปสติกได้จ้ะพี่จ๋า
ไม่เห็นไม่เห็น
จอจานวอแหวนเลขเก้าของจริงงามมากๆเลยนะที่รักเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ
ไม่แต่มันไปโฟกัสที่มือ
เห็นไหมจ๊ะ จอจานวอแหวนเลขเก้า
มือ อ่าได้แล้ว
จอจานวอแหวนเลขเก้าค่ะสวยมากๆองค์พระศิวลีองค์นี้แฟนเพจบอกได้รับแล้วปังมากนะคะ นะงานดีเงินดีโชคลาภดีเลยนะคะรหัสจอจานวอแหวนเลขเก้าหนูให้ห้าสิบองค์เท่านั้นค่ะหนูปล่อยตอนท้ายเพราะว่าจำนวนของหนูไม่เยอะเดี๋ยวหนูโดนแฟนเพจตำหนินะคะ นะทำพิธีแล้วเรียบร้อยค่ะจอจานวอแหวนเลขเก้าองค์ละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ งามแล้วปังมาก นะคะงานดีเงินดีโชคลาภดีเลยจ้ะพี่จ๋านะคะห้าสิบองค์เท่านั้นค่ะเพราะปกติหนูปล่อยในเพจปีกราคาสูงนี่ก็เหมือนกันค่ะปกติหนูปล่อยปล่อยในเพจปีกราคาสูงมากๆหนูปล่อยในเพจนี้ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะ
จอจาน
ถ้าอ่าหนูลืมบอกค่ะพระของหนู นะเป็นงานหล่อจากทองเหลืองแท้นะด้านในเนี่ยองค์พระเนี่ยทำจากทองเหลืองแท้นะคะต่อไปเป็นองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะ ท้าวเวสสุวรรณสามกษัตริย์ของจริงงามมากๆนะฝังเพชรด้วยนี่ด้านหน้านะคะนี่ด้านหลังจ้ะนะคะ หนูให้พี่ๆค่ะ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทรหัสนะคะ จอจานสองเก้าเก้าค่ะห้าสิบองค์เหมือนกันให้มากกว่านี้ไม่ได้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะท่านถูกขนานนามว่าเป็นผู้ที่มีนะคะเอ่อเงินทองทรัพย์สมบัติมากๆเป็นเอ่อเจ้าแห่งทรัพย์สมบัตินะคะนะคะ ไม่ว่าใครจะทำให้ตกต่ำยังไงนะคะก็จะกลับมาร่ำรวยเหมือนเดิมนะคะนอกจากจะหนุนดวงเสริมดวงแก้ชงแล้วนะคะรหัสจอจานสองเก้าเก้าค่ะของจริงสวยมาก ของจริงสวยมาก จอจานสองเก้าเก้าค่ะที่รัก จอจานสองเก้าเก้าค่ะ สวยมากค่ะ นะคะอาจารย์จ๋าเลขทูปทันไหม สามกษัตริย์พี่จ๋าหล่อทองเหลืององค์ขนาดนี้สามกษัตริย์แล้วพี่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 ลองคิดดูสิว่างานจะละเอียดขนาดไหนสวยขนาดไหนอะคะพี่จ๋านะคะจอจานสองเก้าเก้าค่ะ
เลขเลขทูปขึ้น
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
เลขเลขทูปขึ้นข้างๆไปให้
งานสามกษัตริย์ด้วยนะคะ
เลขทูปขึ้นข้างๆไปให้ไปแล้ว
เลขทูบหนูขึ้นข้างๆไว้ตรงนี้นะที่รักนะ มุมไหนมุมหนึ่งนะที่รักนะที่รักทันไหมจ๊ะแคปรูปได้เลยนะจ๊ะที่รักนะ นะนะงามมากๆปกติหนูปล่อยหลายร้อยเพราะหนูมีเพจปลีกที่จ้าง Facebook โฆษณาอย่างเดียวอันนี้หนูชี้ถูกไหมอาจารย์ตรงนี้นะเลขทูบอยู่ตรงนี้เด้อ